สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนอยู่กับ LisaWay นะคะ วันนี้แอดน้องชายเขามีเรื่องแบบคับอกคับใจมากอยากหาที่ระบายเกี่ยวกับน้องลิสนะคะ ซึ่งตอนนี้มีกระแสข่าวเรื่อยๆ แต่ล่าสุดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานใช่ไหม
ใช่แล้ว
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ไปติดเทรนด์อยู่ในเว่ยโบเป็นอันดับหนึ่งที่เขาแบบพูดคุยนะ
อ่าฮะ
หาลือกันระดับโลกนะ
ใช่
ยังไงแอดโปยเราเอาเอาให้ยิบเอาให้ละเอียดเลย
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เอาให้แบบเห็นภาพ
ได้ฮะอ่ะสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเล่ากันไปทีละข้อทีละข้อนะฮะเพราะว่ามันต้องเรียบเรียงกันนิดนึง
ว่าแล้วเชียร์
เพราะว่า
ว่าแล้วเชียร์ว่าแอดโปจะต้องรู้
อ๋อ ก็จริงๆเนี่ยคือเรื่องราวเนี่ยที่มันไปติดในเว่ยบอเนี่ยเพราะว่ามันมีกระแสของเอเจนซี่ของจีนเนาะซึ่งทางด้านเอเจนซี่ของจีนเนี่ยเขามีการติดต่อเข้ามาที่ วาย จี Entertainment นะฮะเพื่อ
ตอนนั้นเราอยู่ในห้องประชุมของวายด้วยป่ะ
นั่งอยู่ข้างล่างเลยตรงตรงตรงข้างล่างเลย
โอ้โห ตรงคาเฟ่เขาอะนะ
บ่าวตรงรปภนั่นแหละ โดนเขากักตัวไว้ไม่ใช่แหมเรื่องจริงจังไงกิฟ
อ่าต่อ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 
เอาฮาอีกแล้ว ทีนี้
ไม่ได้เดี๋ยวแฟนเพจเครียด
อ๋อพอเขาติดต่องานเข้าไปเนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นการอ่าขอคิวงานลิซ่าอะไรประมาณนั้นไอ้กิฟนึกออกไหมก็คือจะ collab co งานกับน้องอะไรเงี้ยแต่ทางด้าน วาย จี เนี่ยก็ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าอ่าน้องจะมีคิวให้สำหรับเอเจนซี่นี้หรือเปล่า
คิดว่าเป็นงานประเภทไหนคะแอด
อาจจะเป็นงานโฆษณาหรือผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่แน่ๆคือค่ายเนี่ยคือตอบอะไรไม่ได้ทีนี้
โอ้โห ลังเลลังเลนะอ่า
พอ อ่ะ ด้วยความที่ค่ายตอบไม่ได้เนี่ยก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาจากคนหลายๆคนเนาะทั้งแฟนคลับเอ่ยทั้งบริษัทจีนอะไรเอ่ยเนี่ยเขาก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาของน้องอีกแล้ว
เออ
จริงๆไอ้เรื่องประเด็นสัญญาเนี่ยมันเงียบไปพักใหญ่แล้วนะใช่ไหมทีนี้ก็มีจุดขึ้นมาใหม่เพราะว่าอ้าวทำไม
เพราะแต่ว่าหมดจริงๆช่วงนี้แหละ
อ่าใช่
ที่จะต้องแบบออกข่าวแล้วว่าสรุปสาวๆต่อไม่ต่ออะไรอ่ย่างงี้
ใช ซึ่งตามข้อมูลที่แอดกิฟเขาหามาเนี่ยนะเขาบอกว่าอีกสามคนเนี่ยคือจบ
เอ้า แอดกิฟเขาว่าไงแอดกิฟเขาว่าไง
แอดกิฟบอกว่าอีกสามคนเนี่ยเรื่องสัญญาเนี่ยเคลียร์ไปหมดแล้วก็คือจบไม่มีอะไร
อื
แต่ว่าของลิซ่าเนี่ยยังเกิดความไม่ชัดเจนขึ้น
ม
ทีนี้ไอ้ความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการแถลงของ วาย จี หรืออะไรนะ มันชัดเจนตรงที่ว่า วาย จี ไม่สามารถจะให้เวลาหรือว่า book วันกับทางด้านเอเจนซี่จีนได้นั่นแหละ ก็เลยทำให้คนเกิดสงสัยว่า เอ๊ะ หรือว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับ วาย จี หรือเปล่า ทำไมถึงแบบ
อืม
ถึงตอบอะไรไม่ได้เนาะ ซึ่งทางด้าน วาย จีเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขากลับมาเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าไอ้ที่ตอบไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับงานส่วนตัวของน้องด้วย หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับทัวร์คอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วย มันเลยทำให้ยังไม่สามารถจะตอบได้เนาะ ซึ่งอันนี้คือคำตอบคร่าวๆของ วาย จี นะฮะ ที่ยังไม่ได้สรุปอะไรทั้งทั้งนั้นอะ แต่จริงๆแล้วก็คือก็เนี่ยมันเกิดการประเด็นที่ทำให้คนเขาวิเคราะห์กันขึ้นมาเองเนี่ย
อืม
เพราะ วาย จี ตอบแบบนี้นี่แหละกิฟ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากเอเจนซี่จีน
อืม
เขาอ้างว่าได้พูดคุยกับค่ายและเขาเอาไปบอกผู้สื่อข่าวเกาหลี
ใช่
ซึ่งไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหน
อืม
ยังไงจนออกมาเป็นข่าวนี้
อืม
ส่วนตัวแอดโป้ยยังไงคะ ต่อไม่ต่ออะไรยังไงในฐานะคนรักน้อง
เราก็แล้วแต่น้องนะเอาจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าน้องจะต่อหรือไม่ต่อใช่ไหมเพราะว่ายังไงเราก็ติดตามเนาะสมมติน้องต่อเราก็ติดตามอยู่แล้วหรือว่าน้องไม่ต่อเนี่ยเราก็ติดตามอยู่แล้วมันก็ไม่มีผลกับเราเท่าไหร่เพราะว่าเราติดตามน้องในฐานะเขาเรียกว่าส่วนตัวของน้องอ่ะเราไม่ได้สนใจว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องตัดสินใจเพราะว่ายังไงคนที่ติดตามน้องเป็นหลักอยู่เนี่ยก็คง respect แล้วก็เคารพในการตัดสินใจของน้องอยู่แล้วไม่ว่าน้องจะไปทางไหนก็ตามน้องไปทางนั้นนั่นแหละแต่เหตุผลที่มันไปติดบนเว่ยเนี่ยก็เพราะว่าเอเจนซี่จีนเนี่ยเขาเป็นคนที่ไอ้นี่ไงไปไปพูดกับนักข่าวที่กิ๊บบอกใช่ไหมล่ะทีนี้มันก็เลยเกิดกระแสในจีนแล้วก็อย่างจีนก็อย่างเว่ยบอนี่แหละเป็นเป็นที่หลัก
เอ้า มีใครไลน์มาบอกหรือเปล่า
ฮะ
ไลน์มาจากห้องประชุม
ไลน์มาบอกเลยเหรอ
วายเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคแอปเปิล
เขาบอกว่าหยุดเล่นมุกนี้ได้แล้วมันซ้ำหลายคลิปแล้วลืมปิดเสียงเขาบอกมาอะไรประมาณนี้
จริงดิ
อืม
ก็คือสนับสนุนอยู่แล้วไม่ว่าน้องจะทำอะไรแต่ความคาดหวังก็คือ
ใช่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 
ถ้าเกิดว่าน้องต่อน้องอาจจะไปอยู่กับป๋าเทส
ถ้าต่อเนี่ยคิด
ก็อาจจะได้ฟังแนวเพลงใหม่ๆและการเต้นล้ำ
ก็อย่างที่ค่ายเคยบอกว่าตอนนั้นที่ที่ค่ายเคยพูดว่าถ้าสมมติน้องต่อสัญญาอะไรใช่ป่ะก็จะมีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่เพลงจะมี product มีสินค้ามีแบบอย่างอื่น่ให้น้องทำเพิ่มอีกเยอะแยะอะไรเงี้ย
ๆใช น้องก็เป็นระดับเฮดแล้วด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนี้น้องก็ไม่ได้เป็นแบบเด็กฝึกแล้วโอ้โหน้องเป็นแบบ
เออ แต่ แต่ถ้าต่อ
แนวหน้าหัวแถว
แต่ถ้าต่อนอกค่ายก็จะได้เห็นผลงานที่แตกต่างไปเลยเพราะว่า
ออกไปอีก
ต้องอยู่ที่ว่าน้องไป collab กับใครอยู่กับสังกัด่ไหนอะไรแบบนี้
ไปทำอะไร ใช ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ยมันก็น่าตื่นเต้นทั้งหมดสำหรับคนที่ติดตามน้องอยู่แล้ว
แอปเปิลแล้วทำไมเราไม่ส่งข้อความไปบอกให้น้องตั้งค่ายของตัวเองไปเลยอะ
เออเนอะ
เออ
ซึ่งถ้าน้องตั้งนี่คงสุดอะ
เอ้ย
ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวก็น่าสนใจโอ้ดีไปหมด
แล้วก็ปั้นเด็กๆเล็กๆได้เต็มไปหมดเลย
ใช่โอ้โหด้วยโอ้โหมีความมีน้องอยู่นี่ทำอะไรก็ได้อะ
ก็จริง อ่ะ หมดเวลาจิ้นแล้วนะเรา จินตนาการล้ำเลิศมาก
อ่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะตอนนี้เดี๋ยวแอดไปก่อนนะ
ไปลาก่อนนะคะทุกค
สวัสดีครับ
น สวัสดีจ้า